นายประสิทธิ์ เด่นพัฒนพิทักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับครูจะพานักเรียนนะครับมาเรียกว่าออกกำลังกายเนาะก็คือการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายหรือว่าฝึกการออกกำลังกายแบบอยู่กับที่นะครับอ่าท่าแรกเลยนะครับวันนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าท่าเตะเท้าไปด้านข้างนะครับอ่าเตะเท้าไปด้านข้างนะครับ เราจะเตะเท้าอ่าสลับกันนะแต่เราจะเริ่มจากเท้าขวาก่อนนะครับอ่าข้างละสิบครั้งนะครับอ่าดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะต่อไปฝั่งนี้นะครับใช้เท้าซ้ายเนาะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่านะครับต่อไปนะครับเราจะ อ่าบริหารนะครับอ่าขาของเรานั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราจะไปเขาเรียกว่าเตะไปด้านหลังนะครับอ่านักเรียนดูนะครับเตะไปด้านหลังนะครับเราจะกางแขนก็ได้นะช่วยในการทรงตัวนะครับกางแขนช่วยในการทรงตัวนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่าต่อไปสลับข้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่านะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะใช้การเตะแล้วก็พับขามาข้างหน้านะครับโดยใช้มือนะครับเตะไปเท้าอ่าเท้าด้วยนะครับดูนะครับอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่าแล้วก็ท่าต่อไปนะครับก็คือท่าบริหารอ่าเข่าของเราโดยการพับเข่านะครับเราจะย่อข้างหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าท่านี้ทำห้าครั้งพอนะครับสลับครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่าต่อไปนะครับบริหารเอวของเรานะครับอ่ากางขานะครับเอามือ มือขวานะครับ แตะที่ปลายเท้าซ้ายเนาะครับนักเรียนนะดูนะครับ อ่านะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่าต่อไปบริหารแขนนะครับเราจะใช้แขนกลางแขนนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไขว้นะครับแล้วก็ขึ้นนะครับแค่นี้แล้วก็มานับหนึ่งนะครับไขว้ขึ้นนับสองนะครับอ่านับสาม นับสี่ นับห้า นับหก นับเจ็ด นับแปด นับเก้า นับสิบอ่ะเราก็ฝึกการเขาเรียกว่า ออกกำลังกายแบบอยู่กับที่นะครับก็คือมีท่าอ่าวันนี้แค่นี้นะครับครูจะให้นักเรียนนะครับถ่ายคลิปส่งครูด้วยนะครับอ่าใครที่ชอบท่าไหนนะครับฝึกแล้วก็ อ่านับถึงสิบนะครับท่าละสิบพอนะครับหนึ่งท่ามานะครับส่งมาให้ครูในกลุ่มนะครับอ่าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย